ตลาดวอลุ่มมันยังค่อนข้างแห้งนะคุณกีตาร์งั้นการที่ดัชนีจะปรับตัวทะลุผ่านขึ้นไปไกลๆเนี่ยเช่น 1350 ขึ้นไปไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนัก ต่อจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะต้องให้ความสำคัญคือการลงทุนเนี่ยอยากจะให้ลงทุนในหุ้นที่เป็นไซส์ใหญ่เป็นหลักนะไซส์ใหญ่ที่ปันผลสูงเนี่ยยังมีเม็ดเงินต่างชาติที่เขาเลือกสาดกระสุนมาเป็นตัว กลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสารนะหรือว่ากลุ่มพวกไฟแนนซ์เนี่ยเชื่อว่า3กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ ลงทุนได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้ แต่ถ้าถามว่าแต่หุ้นไทยเนี่ยมันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสที่มันจะแรลลี่ไหม ก็อาจจะมีอยู่เรื่องเดียวที่พอจะคาดหวังได้คุณกีตาร์คือเรื่องของการเลือกตั้ง
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน ฝั่งของไทยเนี่ยปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นดัชนีที่สูงไปกว่านี้นะคะ แต่ว่าตัวเลขฐานะทางการเงินของเขายังดีเนี่ยนะคะพี่อั้นคะผ่านจุดที่เป็น Bottom แล้วเนี่ยมันจะหักหัวกลับแล้วหรือยังหรือว่ามันจะซึมๆนิ่งๆไปแบบนี้นะคะเทรนด์ของผลประกอบการหลังจากนี้เนี่ยพี่อั้นแล้วก็ทางทีม Yuanta ประเมินยังไงคะในปีต่อไป
ครับ เอาทิศทางตลาดก่อนละกันนะครับทิศทางตลาดว่าเนื่องจากตอนนี้ตลาดวอลุ่มมันยังค่อนข้างแห้งนะคุณกีตาร์งั้นการที่ดัชนีจะ
ค่ะ
ปรับตัวทะลุผ่านขึ้นไปไกลๆเนี่ย เช่น 1350 ขึ้นไปไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนัก นะครับแล้วก็มีอีก เทรนด์หนึ่งที่เห็นชัดครับถ้าเราจำกันได้เนี่ยเราคุยกันมาตลอดเลยว่าปีนี้ อยากให้นักลงทุนไปลงทุน DR มากขึ้นใช่ไหมฮะ TraderKP ก็โปรโมทอย่างต่อเนื่องเลยเนอะเพื่อที่จะ
ค่ะ
เป็นการเพิ่มช่องทางให้นักลงทุนตอนนี้อันอยากจะเรียนให้ทุกท่านเห็นภาพว่าสิ่งที่ทุกคนช่วยกันโปรโมทตอนนี้พฤติกรรมการลงทุนของนักลงทุนไทยเปลี่ยนไปแล้วฮะ เปลี่ยนไปแบบเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับก็คือถ้าดูปัจจุบันเนี่ยการซื้อขายของ Set Index ทั้งตลาดเนี่ยวอลุ่มมันค่อนข้างแห้งประมาณ 30,000 กว่าล้านนะครับลดลงมาเรื่อยๆฮะจาก 50,000 40,000 30,000 แต่สิ่งที่มันกระดกหัวขึ้นเนี่ยคือมูลค่าการซื้อขาย DR ต่อวันตอนนี้ DR ต่อวันเทรดประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ล้านบาท นะครับซึ่งที่น่าสนใจคือมันมากกว่า Set MAI ทั้งตลาดเลยฮะคุณกีตาร์กลายเป็นว่า Set MAI ทั้งตลาดตอนนี้มันเทรดอยู่วันหนึ่งสัก
ค่ะ
500-600 ล้านบาท ดังนั้นภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเห็นว่าทำไมหุ้นไซส์กลางไซส์เล็ก พอมันปรับตัวลง แล้วมันไม่ฟื้นเลย เพราะว่ามันเกิดการโยกเงินไปแล้วฮะคือคนที่ทิ้งหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยเขาไม่วนกลับมาละ
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้วนกลับมาแล้วเพราะเขาเปลี่ยนไปลงทุน DR ต่างประเทศแทน นะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ย สิ่งที่นักลงทุนจะต้องให้ความสำคัญคือการลงทุนเนี่ยอยากจะให้ลงทุนในหุ้นที่เป็นไซส์ใหญ่เป็นหลัก นะไซส์ใหญ่ที่ปันผลสูงเนี่ยยังมีเม็ดเงินต่างชาติที่เขาเลือกสาดกระสุนมาเป็นตัวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสารนะหรือว่ากลุ่มพวกไฟแนนซ์เนี่ยเชื่อว่า3กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ ลงทุนได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะเพราะว่ายิวก็ดีได้ธีมของดอกเบี้ยขาลงส่วนหุ้นไซส์กลางเล็กอาจจะพักเบรกไปก่อน นะเพราะว่า เห็นได้ชัดว่าคนที่เขาขายไปแล้วเขาไม่ได้กลับมาแล้วฮะสำหรับตลาด Set MAI นะครับปัจจุบัน DR เนี่ยทั้งตลาดมีเกือบ200 DR แล้วคุณกีตาร์ นะฮะแล้วก็ถ้าดูมูลค่าการซื้อขายต่อวันตอนนี้เกือบ 5% ของตลาดละ นะท่านที่
ค่ะ
ยังไม่เกาะเทรนด์ดังกล่าวเนี่ย อันอยากจะให้ลองมาศึกษา DR อย่างจริงจังนะฮะเพราะว่าถ้าเราเชื่อว่ารอบนี้ทั่วโลก tech มันยังไปต่อ ถูกไหมถ้าเรายังมอง tech แล้วเราจะกระจุกในไทยเราก็อาจจะมองแค่เดลต้าแต่อันมองว่าเดลต้าเนี่ย PE มันสูงเกินจริงที่จะลงทุนได้ละมันอาจจะเป็นหุ้นที่ เป็นตัวผลักดันดัชนีผลักดันSET Index ตัวของ TFEX ต่างๆแต่ในเมื่อเรามีทางเลือกที่มันดีกว่า เช่นเราไปซื้อ NVIDIA ตรงๆเราไปซื้อGoogle ตรงๆเนี่ย PE มันต่ำกว่า Delta 2-3 เท่าตัวเพราะฉะนั้นอันเลยคิดว่าต่อให้ Delta ก็จะขึ้นแต่อันมีทางเลือกอื่นให้ทุกคนลงทุนอันก็จะเลือก DR กลุ่ม Tech แทน นะครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่เห็นได้ชัดว่านักลงทุนไทยกำลังจะขยับ แขนขยับขาไปยังตลาดหุ้นต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็ DR ก็เป็น Product ที่เข้ามาสอดรับพอดี นะครับ ส่วน อันนี้ทำ Dividend Yield มาให้ดูนะฮะในแง่ของรายประเทศเนี่ยไทยเราก็ติด Top 5 นะครับอยู่ที่ประมาณ 4% สำหรับ Set Index ทั้งตลาดแต่ถ้าดูหุ้นใหญ่ๆในกลุ่มแบงก์ กลุ่ม พลังงานนะฮะ ให้ Dividend Yield เกินกว่า 6% ทั้งหมดแล้วคุณกีตาร์ที่
ค่ะ
ภาพโดยรวมของ Set Index มันไม่เยอะเนี่ยก็เพราะว่ามันมีหุ้นกลางๆเล็กๆที่ปันผลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับส่วนแนวโน้มปีหน้าเนี่ย ที่คุณกีตาร์ถามว่าแล้วเรามองยังไงสำหรับปีหน้านะครับ ปีหน้าเนี่ย เรามองเป้าหมาย Set Index ไว้ที่ประมาณ 1,400 จุด นะครับคุณกีตาร์โดยเราประเมิน ว่ากำไรของบมจ.ปีหน้าเนี่ยอาจจะโตไม่เยอะฮะคุณกีตาร์โตสักประมาณ 5% นะครับโดยเราคาดกำไรต่อหุ้นไว้ที่ 90 บาทต่อหุ้นนะฮะถ้าเราให้ PE เนี่ยที่ประมาณ 15.5 เท่า ซึ่งเป็น average ลบ 0.5 SD เนี่ยจะได้ target ประมาณ 1,400 จุด นะครับซึ่งอันเชื่อว่า target ดังกล่าวเนี่ย ก็ไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไปเป็นระดับที่ ค่อนข้างอิงมาทาง conservative ละเพราะตอนนี้อันเชื่อว่านักวิเคราะห์ไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยกล้าทำตัวเลขสูงๆละนะครับมันกลายเป็นว่าเราเห็นเทรนด์ว่านักวิเคราะห์ในประเทศเนี่ยเปลี่ยนมาเชียร์
ค่ะ
DR มากขึ้นเยอะนะฮะส่วนธีมชุดที่เหลือของปีนี้เนี่ย อันที่1จุดเด่นคือเรื่องเงินปันผลเมื่อกี้เล่าไปละแต่ถ้าถามว่าแต่หุ้นไทยเนี่ยมันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสที่มันจะแรลลี่ไหม ก็อาจจะมีอยู่เรื่องเดียวที่พอจะคาดหวังได้คุณกีตาร์คือเรื่องของการเลือกตั้ง นะฮะต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่มีค่าทางสถิติ เชื่อมโยงไปกับเรื่องเลือกตั้งที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ลองดูค่าทางสถิติก่อนเลือกตั้งสมมติว่าถ้าเราเซตวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นตัวเลข x นะครับก่อนที่จะถึง x นะฮะเวลาดังกล่าวสัก2สัปดาห์เนี่ยหุ้นไทยจะเริ่มขยับขึ้นแล้วฮะคุณกีตาร์ประมาณ 2% นะครับ
ค่ะ
และสถิติหลังเลือกตั้งเนี่ยก็น่าสนใจนะว่าหลังเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยถ้ามองในกรอบระยะเวลา1สัปดาห์2สัปดาห์1เดือนเนี่ยหุ้นไทยขยับขึ้นได้ประมาณ 3-5% นะครับดังนั้นอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกตั้งช่วงไหน นะครับแต่ถ้าดูตามไทม์ไลน์ที่เขามีการ commitment กันไว้เนี่ยการยุบสภาเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนมกราการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นอย่างช้าที่สุดไม่เกิน60วันก็คือช่วงปลายมีนา ดังนั้นนะครับอาจจะเป็นความหวังเดียวที่ทำให้หุ้นไทยมีโอกาสฉีกออกจากคนอื่นได้ถ้ามีการกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนเพราะว่าค่าทางสถิติเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะว่าจะเห็นการเก็งกำไรก่อนเลือกตั้งส่วนหลังจากทราบผลการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นได้ร้อนแรงมากน้อยเพียงไหนคงขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งว่า ได้รัฐบาลที่ มี เสียงข้างมากไหมหรือว่าจะจับขั้วรัฐบาลกันยังไงนะครับแต่ก็อยากจะให้ติดตาม เรื่องดังกล่าวสำหรับธีมปีหน้าเรื่องของการเลือกตั้งนะครับโดยหุ้นที่ เด่นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนเลือกตั้งนะครับหรือว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มแบงก์กลุ่ม commerce กลุ่มสื่อสารเนี่ยจะเป็น3กลุ่มเด่นที่มักจะขึ้นได้ดีเมื่อทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งครับคุณกีตา
ค่ะแล้วสถิติในการวิ่งหรือว่าการ Rally ช่วงเลือกตั้งเนี่ย มากน้อยแค่ไหนหรือค่าเฉลี่ยมันเป็นยังไงคะพี่อั้นคะ
ครับ ค่าเฉลี่ยหลังเลือกตั้งใช่ไหมคุณกีตาร์
ใช่ค่ะ
ถ้าแปลว่าถ้าก่อนเลือกตั้งเนี่ย 1-2 สัปดาห์ก่อนถึงวันเลือกตั้ง SET Index จะขึ้นประมาณสัก 1-2%
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับหลังจากทราบผลเลือกตั้งเนี่ย ค่าทางสถิติ1สัปดาห์ถึง1เดือนขึ้นประมาณ 3-5% นะคุณกีตาร์
อืม
ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเพราะว่าสมมติว่าถ้าเรามอง
ค่ะ
1,300 จุดเป็นเบสเนี่ย
ค่ะ
3% มันก็เกือบ50จุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
5% มันก็80จุด เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงที่เราได้ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันต้อง remark ไว้นิดเดียวครับคุณกี คือถ้าดูค่าทางสถิติในการเลือกตั้ง6ครั้งล่าสุดเนี่ยภาพรวมมันเป็นบวก
ค่ะ
นะฮะ6ครั้งล่าสุดเป็นบวกแต่ถ้าครั้งล่าสุดนะ มันไม่ได้ขึ้นนะฮะคุณกีตาร์สาเหตุก็เพราะว่าพรรคที่มีคะแนนเสียงลำดับหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันไม่อยากให้ดูค่าทางสถิติเฉลี่ย6ครั้งอย่างเดียวเนาะอยากจะให้ดูครั้งล่าสุดประกอบด้วยแล้วก็เราก็ต้องเกาะติดไปกับผลการเลือกตั้งคือแน่นอนว่าถ้าได้พรรคที่คะแนนเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกินกึ่งหนึ่งขึ้นไปเลยเนี่ยสถิติจะใช้งานได้ดีแต่ถ้าเบอร์1เบอร์2คู่คี่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจัดได้จัดไม่ได้จับขั้วไปจับขั้วมาเนี่ยก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยรอบที่แล้วครับคุณกีตาร์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเคก็ดูเป็นMajor theme ของไทยในปีหน้านะคะก็คือมี election นะคะมีเรื่องของการเลือกตั้งทีนี้มีประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยในบ้านเราเหมือนกันค่ะพี่อันค่ะในช่วงปลายปีก็ยังมีการประชุมของกนง.อยู่นะแล้วก็ปีหน้าก็ต่อเนื่องนะคะช่วงของดอกเบี้ยในช่วงนี้ก็ถูกคาดหวังเหมือนกันนะคะว่าดอกเบี้ยบ้านเราก็จะเป็นขาลงนะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเสมอนะคะว่ายุคที่ดอกเบี้ยลงจังหวะที่ดอกเบี้ยลงก็จะถูกคาดการณ์ว่าจะช่วยหนุนตลาดหุ้นได้นะคะดอกเบี้ยเรายังเป็นขาลงได้หรือเปล่าแล้วมันช่วยตลาดได้บ้างไหมคะพี่อั้น
ครับอันคิดว่าดอกเบี้ยไทยยังเป็นขาลงนะครับคุณกีตาร์ แต่ว่ารอบสุดท้ายของเดือนธันวาคมเนี่ยจะลดหรือเปล่าจาก 1.5 หรือ 1.25 เนี่ย อันยังรู้สึกว่ามันก้ำกึ่งครับคุณกีตาร์ เดี๋ยวคงต้องรอดูเฟดก่อนว่าเฟดจะลดหรือเปล่าเพราะว่าเฟดเนี่ยเขาประชุมก่อนเรา
ค่ะ
เฟดประชุม10ธันวากนง.นัดสุดท้ายเนี่ยประชุม17ธันวา เพราะฉะนั้นถ้าเฟดลด อันคิดว่ากนง.น่าจะลดค่อนข้างสูงเพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ย มีการพอสไปแล้ว1ครั้ง นะครับและด้วยตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ ชะลอตัว นะเงินเฟ้อ พื้นฐาน กับเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะโดยเงินเฟ้อทั่วไปก็ยังติดลบอยู่นะมันก็คิดว่ามีโอกาส ลดได้ต่อนะแต่ว่าจะธันวาไหมหรือว่าเป็นครั้งแรกของปีหน้าเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันแต่แนวโน้มโดยรวมที่เห็นชัดเจนคือเทรนดอกเบี้ยสหรัฐเทรนดอกเบี้ยไทยยังเป็นทิศทางขาลง
ค่ะ
นะครับถ้ามันลงต่อไปเนี่ย earning yield gap มันก็จะกว้างขึ้นนะและอันเชื่อว่าการที่หุ้นไทยเนี่ยมันมีจุดเด่นเรื่องเงินปันผลมันยิ่งทำให้
ค่ะ
นักลงทุนที่เป็นเงินออมเงินฝากเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนมาซื้อหุ้นปันผลในกระดานมากขึ้นพวกกอง REIT Infrastructure Fund พวกนี้ yield ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะส่วน Fund Flow ล่ะคะปีนี้ค่ะพี่อั้นคะก็ขายออกมานะคะจัดหนักอีกแล้วนะคะเป็นแสนล้านเลยนะคะปีหน้ายังมีลุ้นมีหวังหรือเปล่านะคะดอกเบี้ยที่ลดลงในฝั่งอเมริกานะคะจะทำให้เงินนั้น flow ไหลเข้ามาฝั่งเอเชียแล้วก็มาถึงบ้านเราได้บ้างไหมคะ
อันยังคิดอย่างนี้ครับคุณกีตาร์อันยังคิดว่าถ้าปีหน้าทั่วโลกเนี่ย หลังจาก NVIDIA งบออกมาเมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะแล้วปีหน้า อย่างน้อยครึ่งปีแรกเนี่ยอันยังคิดว่าหุ้น tech มันยังเป็นตัวนำตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ดังนั้นถ้าจะคาดหวังได้จริงๆเนี่ย Fund Flow จะกลับมาตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นเป็นครึ่งปีหลัง นะคือต้องรอธีมทั่วโลกเนี่ยเขาเปลี่ยนจาก tech มาเป็น value play ซะก่อนเนอะนะครับซึ่งก็คงใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแต่สุดท้ายเกิดขึ้นแน่ฮะเพราะว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
tech มันขึ้นไปต่อจากนี้อีกสัก 20-30% เนี่ยอันว่า valuation มันก็ตึงตัวละ อย่างน้อยเราก็จะเริ่มเห็นการปรับพอร์ตของนักทุนสถาบันต่างชาติที่เป็น contrarian เนอะก็อาจจะมองว่ามันตึงตัวมากละมัน
อืม
upside ไม่เยอะละฉันยอมเปลี่ยนที่จะมาซื้อพวก value ดีกว่าซึ่งตอนนั้น อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดหุ้นไทยนะซึ่งต้องติดตามกันต่อเนื่องใน ปีหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับอันเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย จะมีสักช่วงเวลาหนึ่งนะคุณกีตาร์ที่ต่างชาติอาจจะเป็นช่วงจังหวะซื้อนะแม้ว่าธีมใหญ่อาจจะยังไม่ได้สลับ
ค่ะ
อันอยากจะให้มองไว้ในช่วงเดือน
ค่ะ
กุมภามีนา นะอันนี้เป็นแม่หมอพยากรณ์เลยนะ
ค่ะ
พยากรณ์ข้ามปีเลยนะคุณกีตาร์ ถามว่าทำไมกุมภากับมีนาอันคิดว่ามีลุ้นว่าต่างชาติจะเข้ามาซื้อ เพราะว่าถ้าปันผลเราเด่นขนาดนี้อันว่าต่างชาติต้องเข้ามาเก็บ เก็งก่อนประกาศงบประกาศ XD
อืม
ซึ่งถ้าไปดูค่าทางสถิติเนี่ยโดยปกติแล้วเดือนกุมภากับมีนาเงินบาทมักจะแข็ง เงินบาทมักจะแข็งแต่ว่าพอหลังจาก XD ไปแล้วเนี่ยเดือน4เดือน5เงินบาทจะอ่อนเพราะฉะนั้นเชื่อว่ามันจะมีนักทุนต่างชาติกลุ่มเนี้ยที่มันเล่นหุ้นไทยโดยใช้ logic เนี้ยทุกๆปีมันก็ยังวนเวียนอยู่มันยังเป็นกลุ่มเดิมๆที่ยังวนเวียนอยู่เพราะฉะนั้นมีลุ้นว่ามันจะมีตรงนี้เข้ามาช่วยหนุนในช่วงปลายปีต้นปีหน้าคุณกีตาร์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเขาจะเข้ามาซื้อเพื่อดักปันผลนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้อยู่ยาวถูกไหมคะพี่อั้นคะคือพอหมดฤดูกาลจ่ายปันผลเขาก็จะ
ใช่
move ออก
ใช่ครับอันคิดว่าธีมอยู่ยาวยังไม่อยู่อันนี้คือมาเป็นรอบๆมาเป็นรอบๆแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีใครมาเลยนะคุณกีตาร์อย่างน้อยยังมีแขกมาแวะเวียนมาเยี่ยมตลาดหุ้นไทยบ้าง
ค่ะ มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ